สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งใน เรื่องต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องที่เราคุยกันครั้งที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการต่อวงจรใช่ไหมฮะเราก็จะต้องมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวต้านทานนั่นเอง ซึ่งการต่อตัวต้านทานนั้นสามารถต่อได้ 3 ลักษณะที่เราเคยคุยกันไปในครั้งที่แล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าใน 3 ลักษณะนั้นมีอะไรบ้างแล้วต่ออย่างไรนะครับ แล้วการคำนวณคร่าวๆได้ค่าอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการต่อตัวต้านทานในลักษณะนี้นะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับการต่อตัวต้านทานเพื่อใช้ในการให้ในวงจรเนี่ยมีค่าความต้านทานที่เราต้องการเนี่ยสามารถทำได้ 3 ลักษณะนะฮะก็คือ 1 การต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนะครับ ซึ่งอนุกรมเนี่ยจะเป็นการต่ออย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ประเภทที่ 2 คือการต่อวงจรแบบขนานนะครับ ขนานเนี่ยก็จะทำให้ได้ค่าอีกค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็วงจรแบบเอามาผสมกันก็คือเอาอนุกรมกับขนานมารวมกันเราก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมเนี่ยจริงๆแล้วเราจะใช้วิธีการต่อแบบปลายเรียงต่อกันเป็นแถวตรงนะฮะเช่นแบบว่าเอาตัวต้านทานตัวที่ 1 มาต่อตัวที่ 2 เอาตัวที่ 2 ไปต่อตัวที่ 3 ไปเรื่อยๆเป็นเส้นตรงแบบนี้การต่อแบบนี้จะมีค่าของความต้านทานมากนะฮะ ไม่เชื่อนักเรียนลองดูจากสูตรก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราได้สูตร R รวมมีค่าเท่ากับ R1 บวกด้วย R2 บวกด้วย R3 คือจับมาบวกกันเลยไหมฮะ <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวต้านทานทุกตัวมีค่าเท่ากับ 6 7 8อะไรเงี้ยเราก็เอามาบวกกันได้เลยง่ายๆ ไม่มีอะไรมากก็คือจับ R1 บวก R2 แล้วก็บวกด้วย R3 การคำนวณของเรื่องการต่อแบบอนุกรมนี้ก็ไม่ยากนะฮะนักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับที่เราเคยเรียนกันไปในครั้งที่แล้วนะฮะการต่อแบบอนุกรมนี้มีข้อดีคือต่อง่ายใช่ไหมฮะต่อง่ายแล้วก็ค่าของความต้านทานมีค่ามาก แต่ว่าข้อเสียคือทำไมฮะถ้าเกิดว่าจุดใดจุดหนึ่งในวงจรมันขาดไปเงี้ยมันจะทำให้ไฟมันวิ่งไม่ครบวงจร แล้วสุดท้ายมันก็ดับหมดเลย ดับทั้งวงจรเพราะว่าไฟวิ่งไม่ได้อะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียของการต่อแบบอนุกรม ให้นักเรียนจำสูตรในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไว้นะฮะว่าR รวมเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ R1 บวกด้วย R2 แล้วก็บวกด้วย R3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่เราจะได้ใช้ในเรื่องของการคิดตัวต้านทานตลอดเลย แต่ว่าอย่าลืมนะว่าสูตรนี้สามารถใช้ในการคิดตัวต้านทานนะครับเราต้องดูกันนะว่าเรากำลังเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวในครั้งนู้นๆอาจจะได้เรียนเรื่องของการต่อตัวต้านทานในเรื่องของการต่อตัวเก็บประจุอะไรเงี้ยมันอาจจะคำนวณไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าการต่อแบบอนุกรมของตัวต้านทานใช้สูตรนี้นะฮะโอเคนะเพราะฉะนั้นขอทบทวนอีกรอบนึงก่อนที่จะเปลี่ยนสไลด์หน้านี้ไปนะครับ ก็คือการต่อแบบอนุกรมเนี่ยสามารถ โทษทีการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมเนี่ยสามารถคำนวณได้โดยใช้สูตร R รวมเท่ากับ R ทุกตัวมาบวกกัน ก็คือมี 3 ตัวก็คือ R1 บวกด้วย R2 บวกด้วย R3 ถ้ามี 5 ตัวก็ R1 บวก R2 บวก R3 บวก R4 บวก R5 อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะมาดูต่อ ทีนี้การต่อแบบขนานเนี่ยวิธีการต่อมันก็จะไม่เหมือนกันฮะก็คือเหมือนกับเราจับตัวต้านทานมาเรียงเป็นขนานกันแล้วก็จับหาง เขาเรียกว่าอะไรนะขาของตัวต้านทานข้างซ้ายรวมกันข้างขวารวมกันแบบนี้นะฮะเราเรียกว่าเป็นการต่อแบบขนานนะฮะเขาบอกว่าเป็นการต่อโดยการนำปลายทั้งสองข้างเนี่ยมาทำไมฮะในแต่ละข้างเนี่ยมารวมกันแล้วก็สุดท้ายเราจะได้เป็นการต่อแบบขนานซึ่งจะได้ค่าของความต้านทานทั้งหมดในวงจรเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะได้ค่าความต้านทานที่น้อยที่สุดนำมาต่อขนานกันข้อดีของการต่อขนานคือทำไมฮะถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งมันพังไปใช่ไหมฮะหรือว่ามันขาดไปเนี่ยในวงจรนั้นก็ยังที่จะสามารถทำงานต่อได้เพราะว่ามันยังทำไมฮะมันยังสามารถที่จะทำให้กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านตัวอื่นได้อะไรประมาณนี้คือข้อดีของการต่อแบบขนานและค่าของมันก็จะเสถียรกว่าการต่อแบบอนุกรมนะฮะซึ่งสูตรการคำนวณก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราต้องใช้เศษส่วนเวลาคิดเนี่ยคือเศษ1ส่วน r รวมเท่ากับเศษ1ส่วน r 1บวกด้วยเศษ1ส่วน r 2บวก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 ไปเรื่อยๆนะฮะสมมติว่ามี3ตัวก็บวกถึงเศษ1ส่วน r 3ทีนี้พอเราได้เรียบร้อยแล้วต้องกลับเศษส่วนด้วยนะเพราะว่า r รวมมันไปอยู่เป็นส่วนใช่ไหมฮะเวลาเราคิดเลขเนี่ยเราต้องหาเลยฮะ <coughs> หาคอรนอก่อนใช่ไหมแล้วก็พูดง่ายคือต้องหาส่วนให้ได้แล้วก็คิดเป็นเศษขึ้นมาข้างบนเนี่ยหรือว่าครูมีสูตรลัดให้นะวันนี้เดี๋ยวลองดูว่าจะได้หรือเปล่านะฮะแล้วก็สุดท้ายเราต้องได้เป็น R รวมซึ่งการคำนวณค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิดนึงแต่ถามว่าค่าที่ได้เนี่ยมันจะมีค่าน้อยกว่าถ้าสมมติว่าตัวต้านทานตัวเดียวกันนะต่อ3ตัวแบบอนุกรมกับต่อแบบขนานเนี่ยค่าที่ได้จะไม่เท่ากันแล้วก็ จำไว้เลยว่าการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมเนี่ยต่อแบบอนุกรมเนี่ยจะได้ค่าความต้านทานมากที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นการต่อแบบขนานเนี่ยเราจะได้ค่าความต้านทานค่อนข้างจะน้อยนะฮะอ่ะโอเคนะทีนี้เรามาดูกันก่อนการต่ออีกประเภทหนึ่งคือการต่อแบบผสมนะฮะการต่อแบบผสมเนี่ยอาจจะไม่มีการคิดตายตัวมันต้องอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะฮะว่าเราเห็นรูปนั้นเป็นลักษณะประมาณไหนเราจะต้องคิดอย่างไรนะฮะสมมติว่าในรูปนี้นะฮะเราก็เป็นการต่อแบบอนุกรมและขนานมารวมกันอยู่ในรูปเดียวกันเนี่ยนะฮะหรือในวงจรเดียวกันเนี่ยนะฮะเราจะพบว่า ค่าของความต้านทานเวลาเราคิดเนี่ยเราจะไม่สามารถคิดทีเดียวได้เราต้องค่อยๆแยกคิดทีละส่วนนะฮะแล้วค่อยๆยุบรวมกันสมมติว่าในรูปนี้ให้เรายุบ A กับ B ด้วยกันก่อนก็คือ A กับ B เนี่ยมันเป็นการต่อแบบขนานกันอยู่ใช่ไหมเราก็ต้องคิดแบบขนานเสร็จปุ๊บเก็บค่าไว้ก่อนแล้วก็ CD เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็เก็บค่าไว้นะฮะถ้าเกิดว่าผู้บรรยายอาจจะนึกภาพไม่ออกลองมาดูตรงนี้นะฮะเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยเราต้องคิดกรุ๊ปตัวก้อนนี้ก่อนไหมก้อนนี้เราต้องคิดรวมกันก่อนแบบขนานได้เท่าไหร่ไม่รู้เก็บไว้ก่อนสมมติว่าให้เป็น x นะฮะแล้วก็คิดค่า d กับ c เนี่ย ให้มันเป็นค่าหนึ่งก่อน ให้เป็น y ไหมฮะแล้วสุดท้ายก็ทำไมฮะเอา x บวก y x บวก y เนี่ยมันจะได้เป็นค่าหนึ่ง ซึ่งเท่ากับว่าในก้อนแรกเนี่ยเราจะกรุ๊ปรวมกันแล้วจะเหลือแค่นี้นะฮะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องทำไมฮะ มากรุ๊ปรวมกับอะไรอีกอันหนึ่งกรุ๊ปรวมกับ e ในลักษณะของอะไรฮะ ของขนานไหม ขนาน e ก็คือเมื่อกี้ได้ก้อนนี้คือ x บวก y แล้วก็ต้องมาจับ รวมแบบนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็คิดแบบขนานกัน จะได้มาเป็นค่าที่เราต้องการเป็นเส้นตรงสุดท้ายแล้วเวลาเราคิดเนี่ยเราต้องคิดกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปรวมกันให้เหลือกลายเป็นเส้นตรงให้ได้นะแล้วเราถึงจะสามารถหาค่าของอะไรฮะ ของรูปนี้ได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการต่อแบบผสมเนี่ยบางทีมันจะค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่าบางรูปเนี่ยดูแล้วน่าตกใจ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะต้องคิดตรงไหนก่อนแล้วก็ต้องค่อยๆไล่วงจรนะไล่วงจรว่าไฟมันวิ่งผ่านตรงไหนก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในเรื่องของการต่อแบบผสมนะแต่ว่าวันนี้ครูจะมาอธิบายให้เน้นๆในเรื่องของ อนุกรมกับขนานก่อนนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเรียนสิ่งที่ง่ายๆไปก่อนเราจะเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ยากขึ้นไปด้วยตัวเองนะแต่ถามว่าถ้าอยู่ๆเปิดมาเจอสิ่งที่ยากเลยเงี้ยนักเรียนอาจจะท้อได้นะก็ไม่เป็นไรเรามาเรียนกันต่อนะฮะอ่ะสมมุติว่าก่อนที่เราจะไปการคำนวณเนี่ยจะมีสูตรให้นักเรียนจำอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้นะฮะสูตรนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในกรณีที่เราพบว่าการต่อตัวต้านทานในวงจรนะฮะเป็นการต่อลักษณะแบบขนานกันแบบนี้นะฮะและมีแค่2ตัวนะต้องมีแค่2ตัวเราจะสามารถใช้สูตรลัดได้ก็คือสูตรนี้ฮะ สูตร R1 คูณ R2 แล้วก็หารด้วย R1 บวก R2 คือจับกันคูณข้างบนแล้วก็บวกกันข้างล่างจะได้ค่าของ R รวมเลยโดยที่เราไม่ต้องไปคิดเศษไม่ต้องไปคิดสูตรนี้นะไม่ต้องไปคิดเศษ1ส่วน R รวมใช่ไหมเศษ1ส่วน R รวม เนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรฮะ เศษ1ส่วน R1 จริงๆสูตรเดิมคือสูตรนี้ถูกต้องไหมฮะแล้วก็บวกด้วยเศษ1ส่วน R2 <coughs> ถ้าหนูใช้สูตรนี้มันจะค่อนข้างจะเสียเวลาเพราะว่าสมมุติว่าเราแทนค่า R1 ลงไปแทนค่า R2 ลงไปปุ๊บบวกกันไม่ได้เพราะว่าทำไมฮะส่วนไม่เท่ากันหนูก็ต้องทำเศษส่วนเท่ากันปุ๊บบวกกันเรียบร้อยหนูจะต้องกลับเศษส่วนขึ้นมาเป็น R รวมอยู่ข้างบนอีกแต่ถามว่าถ้าหนูใช้สูตรเนี้ยสูตร R รวมเท่ากับ R1 คูณด้วย R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 เนี่ยเราจะสามารถได้คำตอบเลยนะฮะโดยที่ไม่จำเป็นต้องทำไมฮะไม่จำเป็นต้องคิดหลายตอนประมาณนี้นึกออกไหม <coughs> อ่ะโอเคนะฮะเรานี้เรามาดูลองคำนวณกันหรือหนูอาจจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็ได้ก็คือ R รวมเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ R มากนะ R ตัวที่มากเนี่ยหารด้วยจำนวนของตัวต้านทานเนี่ยแล้วก็บวก1ตัวนี้มันก็อาจจะใช้ได้แต่ครูไม่แนะนำเพราะว่า มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จริงๆแล้วแนะนำสูตรแรกเนี่ยจะง่ายกว่านะก็คือ R1 คูณด้วย R2 บวกด้วยเอาส่วนด้วย R1 บวกด้วย R2 ประมาณนี้นะฮะ <coughs> อ่ะอีกตัวหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ในกรณีที่ค่าของความต้านทานเนี่ยนะฮะมันมีค่าเท่ากันแต่ว่ามาต่อในวงจรแบบหลายๆตัวนะฮะในลักษณะประมาณนี้เขาเรียกว่าต่อแบบขนานกันหลายๆตัวหรือ n ตัวเนี่ยคำว่า n ตัวคือมันต่อไปเรื่อยๆนะถามว่าถ้าสมมติว่ามีต่อ5ตัวเนี่ยเราก็ให้ n เท่ากับ5อะไรประมาณนี้นะฮะเหมือนสูตรนี้เราสามารถคิดอีกแบบหนึ่งได้ก็คือจับทำไมจับค่าของความต้านทานแล้วหารด้วยอะไรฮะหารด้วยจำนวนตัวต้านทานได้เลยอันนี้คือในลักษณะที่ตัวต้านทานในวงจรเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่ทำไมฮะเท่ากันด้วยนะประมาณนี้ที่อยากจะฝากไว้แต่สูตรนี้อาจจะคงไม่ค่อยได้ใช้มากหรอกฮะก็คือสูตรที่จะใช้บ่อยๆก็คือมีแค่ สูตรการหาแบบอนุกรมกับสูตรการหาแบบขนานแล้วก็ <coughs> หาขนานแบบ2ตัวแค่นั้นเองนะฮะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดสักข้อหนึ่งนะฮะสมมุติว่าเราให้ค่าของความต้านทานทุกตัวในวงจรน่ะมีค่าเท่ากับ5โอห์มจงหาค่าการต่อในลักษณะ2ลักษณะนี้ทำได้ไหม นักเรียนจำสูตรได้ใช่ไหมฮะที่นักเรียนเรียนไปเมื่อกี้นี้นะฮะอ่ะสมมุติว่าตัวเนี้ยก็มีค่าเท่ากับ5โอห์มเราอาจจะเขียนไว้ก่อนก็ได้นะฮะ5โอห์มตัวนี้ก็5ทำไมฮะ5โอห์มเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็5โอห์มนักเรียนคิดว่าการต่อ2ลักษณะนี้จะมีค่าของความต้านทานเท่ากันหรือไม่ นะฮะแน่นอนตอบในใจหรือตอบดังๆก็ได้ว่าไม่เท่านะฮะ อ่ะไม่เท่ายังไงมันไม่เท่าเพราะว่าลักษณะของการต่อบวกรวมถึงเรื่องของลักษณะของการคำนวณเนี่ยการคำนวณเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแหละใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นค่าของความต้านทานก็ต้องต่างกันแน่นอนอันนั้นเรียนมาดูตัวแรกก่อนสมมติว่ารูปที่1อันนี้คือให้เป็นรูปที่1นะฮะ รูปที่1อันนี้รูปที่2แล้วกันสมมติว่าเราแยกกันนะฮะรูปที่2เรามาคิดรูปที่1ก่อนจำได้ไหมถ้าเกิดว่าการต่อแบบนี้เรียกว่าการต่อแบบอะไร แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการต่อแบบ อนุกรมใช่ไหมฮะการต่อแบบอนุกรมมีสูตรว่า R รวม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ มีค่าเท่ากับ <coughs> R1 บวกด้วย R2 แค่นี้เองเห็นไหมฮะ R1 บวกด้วย R2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายไหมข้อนี้ไม่ยากเลยก็คือจับบวกกันเลยเท่ากับอะไรฮะ5บวกด้วย5แบบนี้นะฮะ จับบวกกันเลยนะฮะจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะมีค่าเท่ากับ10โอห์มถ้าต่อตัวต้านทานแบบนี้จะได้ค่าความต้านทานประมาณ10โอห์มนะฮะ โอเคทีนี้มาดูต่ออีกลักษณะหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นข้อที่2ล่ะจะคิดยังไง เราก็จะใช้สูตรเดี๋ยวก่อนนะมี2ตัวใช่ไหมถ้ามี2ตัวเราก็คิดแบบนั้นได้เลยไหมคิดแบบสูตรลัดได้เลยก็คืออะไรฮะ R รวม R รวม มีค่าเท่ากับอะไรฮะการต่อแบบอะไรฮะต่อแบบขนานกันนะถ้าต่อแบบขนานกันจะได้สูตรนี้ก็คืออะไรฮะคูณกันข้างบนจำได้ไหม คูณกันข้างบนแล้วก็บวกกัน ข้างล่างนะฮะประมาณนี้นะฮะ ได้เท่าไหร่เอ่ยข้างบน5คูณ5เท่ากับเท่าไหร่ฮะ5 5 25นะฮะ5 5 25ข้างล่างเท่าไหร่ฮะข้างล่างเป็นจับบวกกันใช่ไหม5บวก5เท่ากับ10เท่ากับ10เพราะฉะนั้นในวงจรนี้จะมีค่าความต้านทานแค่อะไรฮะ แค่25หาร10ได้เป็น 2.5 หน่วยเป็น โอห์มเห็นไหมนี่คือความจริงนะฮะสมมุติว่าเราต้องการตัวต้านทานเรามี5เรามีอยู่2ตัวเนี่ยมี5กับ5เนี่ยถามว่าเราต้องการค่ามากต่อแบบอะไรฮะต่อแบบอนุกรมกันต้องการค่าน้อยๆต่อแบบขนานกันอันนี้คือความจริงของการต่อตัวต้านทานวันนี้ฝากนักเรียนกลับไปทบทวนทำความเข้าใจว่าการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมคิดแบบนี้การต่อตัวต้านทานแบบขนานคิดแบบนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเรียนกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะในเรื่องของการต่อตัวต้านทานเนี่ยไม่ได้มีอะไรยากมากนะเดี๋ยววันนี้อาจจะฝาก งานสักชิ้นหนึ่งนะให้นักเรียนกลับไปค้นคว้านะฮะหาว่า ลักษณะของตัวต้านทานมีการอ่านค่าที่ว่าเป็นสีเนี่ยอ่านอย่างไรนะฮะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนกลับไปหาคำตอบเพราะว่าการเรียนของเราเนี่ยมันเป็นการเรียนแบบลดเวลาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราอาจจะทำให้เนื้อหาของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ทันในบางเรื่องเพราะฉะนั้นบางเรื่องครูอาจจะต้องฝากให้นักเรียนค้นคว้าบ้างนะฮะแล้วก็ให้เป็นคะแนนเก็บไปโอเคนะฮะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ